วันนี้ดาจะมารีวิวรถเข็นตัดหญ้าแบบเดินตามนะคะ ดูตอนสตาร์ทนะคะ ตัวเครื่องตัดหญ้าอยู่ด้านหน้า แล้วคนเข็นจะต้องจับรถเข็นอยู่ข้างหลัง ควันก็จะพุ่งไปยังคนเข็นค่ะ และตรงช่องนี้คือช่องที่ควันออกมานะคะ แล้วเมื่อเราอยู่ด้านหลัง สูดดมควันตลอดจะเกิดอะไรขึ้น ดาตัดหญ้าได้แป๊บเดียวค่ะ เหม็นควันมากๆ ตอนที่ดาสั่งซื้อรถเข็นตัดหญ้ามานะคะ คือดาก็ไม่ได้สังเกตเกี่ยวกับทิศทางของควันนะคะ เห็นจากรีวิวเห็นเขาว่ารถเข็นใช้ดี เบาสบาย ตัดหญ้าไม่เหนื่อย คือเครื่องตัดหญ้าแบบนี้มันอาจจะไม่ work สำหรับดานะคะ แต่สำหรับท่านอื่นอาจจะ work ก็ได้ค่ะ สำหรับการทุ่นแรงโดยใช้แบบเข็นมันก็ดีนะคะ ดาก็ว่ามันเบาดีค่ะ แต่เวลาตัดต้องขอบอกว่า ถ้ามาเทียบกับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะคะ ถึงแม้ว่าเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายจะหนักกว่า แต่การตัดหญ้าใช้งานได้ดีกว่าเครื่องตัดหญ้าแบบรถเข็นค่ะ